ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนที่ผมเสียงเบาอ่ะ ทุกคนลองเปิดเสียงดังๆกว่านี้นะ เราไปรับชมกันต่อเลย อุ้ย นั่นไงครับ มันมาจากตัวนี้มาจาก Attack on Titan นะ เป็นสัตว์เลี้ยงผมเองอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับนะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ในช่องไอ้บังตาเหลือกนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Content Warning นะ Content Warning เนี่ยผมรับมานานแล้วแหละ แต่เพิ่งเล่นไง เล่นครั้งแรกด้วยมั้ง หรือไม่ก็แบบเคยเล่นมาแล้วนะเออเคยเล่นแล้วแหละ เราคงดูไม่ได้หรอก มานะ แล้วเราจะมากดเข้าเกมกันเลยนะทุกคน
2,000 years later.
เราเข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกต้องแต่งตัวก่อนนะ โอ้โห ชื่อนี้มันไม่ได้นะเพื่อน มันไม่ดีนะทุกคน เราต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนยังไงวะ นี่นะทุกคนเพื่อนๆ ชื่อเราต้องเท่ๆหน่อยนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไงทุกคน เท่ไหม จัดไปว่ารุ่น ต่อไปนะครับ เราจะไปล่าท้าผีกัน เอาเรื่อง นี่นะครับ กล้องไปนะครับ เอาไฟฉายไป 4-5 อันเลยนะ แล้วก็ใจก่อนไปนะครับ เราต้องเทสดีกันก่อนนะ เอาเรื่อง ไปครับ ไปล่า อุ้ยค้างอุ้ย ต่อไปนะครับ เราก็ต้องไป Let's go man
A few moments later.
เราจะถึง ก่อนเราจะถึงโลกที่ผีมีผีนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนๆ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปนะครับ แต่ก่อนไปนะ เราต้องเทสดีกันก่อนนะเพื่อนๆ เอาเรื่อง ไปกันต่อครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเหรอครับ เทสก่อนครับ อุ้ย โอ้โห เก็บไว้ครับ เก็บเลยครับ มันคืออะไรเนี่ย มันคือเป็ดนะครับเพื่อนๆ วางไว้ วางไว้ โอ้โห แถวนี้ผีน่ากลัวนะ ไปกันต่อนะทุกคน เดินไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เราจะมาสำรวจชั้นล่างกันก่อนนะ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะ เช็คดูก่อนนะครับ ต้องดูรอบๆนะ ไม่งั้นผีจะมานะ ตอนนี้ผมแบบตัวสั่นเลยขาสั่นยิกยิกยิกเลยนะ โหหลอนหูเลยเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยครับเพื่อนๆ อันนั้นอะไรเนี่ย เฮ้ย ที่นี่มันมีนี่ด้วยเว้ยทุกคน มีอะไรวะ มีบาร์ด้วยโอ้โหเอาเรื่อง แม่งเป็นร้านอาหารเลยเว้ยทุกคน อุ้ย ไปกันต่อนะ ผมว่าถ้าผมไปไกลกว่านี้น่าจะจำทางกลับไม่ได้นะครับ ชิบหายละ กูตาย เฮ้ย ไปไม่กลับเลยแล้วเพื่อนๆ ตายเลย ไม่เหลือเลยเพื่อนๆ ผมกลับดาวจริงๆอ่ะคนเมื่อกี้ผมตายนะ แต่ผมกำลังจะเกิดใหม่นะทุกคน เราจะไปดูกันต่อเลยนะทุกคน เอาละครับ และตอนนี้ผมกลับมาเกิดใหม่แล้วนะ แล้วผมมาแก้ตัวไง จากรอบที่แล้วมันโง่นะครับ เดินตกในที่มืดๆนะ เราจะไปเอากล้องคืนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ผมตายโง่ๆเลยนะเมื่อกี้นี้ พีชีพเลยอ่ะ โอ้โห แล้วกล้องอยู่ไหนผมหาไม่เจอนะ ตอนนี้กำลังมึนๆนะทุกคน โอ้โห เอาเรื่องเลยเว้ย เดี๋ยวต้องใส่สุดแล้วมั้งเนี่ย ไปนะครับ ตอนนี้ มันให้ไปนอนนะ ผมลืมอ่าน มันให้ไปนอนนะทุกคน ผมตายแล้วผมต้องไปนอนไง ยังไม่มืดเลยเนี่ย ต้องไปนอนแล้วเนี่ย โอ้โหเอ้ย แม่เรียกให้ไปนอนเฉยเลย โอ้โห ไม่เหลือแล้วเนี่ย โอ้โห เสียทรงเลย โอ้โห เล่นมาแป๊บเดียวเอง นอนเลยนะครับทุกคน อ้าวเรื่อง วันที่2นะทุกคน ผมมาแล้ว ลุกสิ ลุก ลุก เอาลุก นี่นะครับ หน้าผม โอ้โห ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผมทีเด็ดนะ ดูส่องกระจกนะครับ คนหล่อนะ คนหล่อนะทุกคน คนหล่อ คนหล่อ ไปกันต่อนะ เปิดยังไงอ่ะ โอ้โห มันทางนู้นนี่หว่า นะครับ รอบนี้เราจะไม่ประมาทนะ แต่อย่างแรกนะ ก่อนไป เราต้องใช้วิชาเทสดีกันก่อนนะ นี่ไง เทสดีสาวๆชอบนะ ลองเล่นไปครับ หล่อไหมครับทุกคน ถ้าดูก็รู้นะไง ไปกันต่อ ไปนะครับ เริ่มเลย
2,000 years later.
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ เรากลับมาที่เดิมแล้วนะ เราจะไม่ประมาทนะครับรอบนี้ ตอนนี้เราจะใส่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะแบบไม่หลุดเลยนะ เราจะใส่สุดเลยปล่อยไหลอะไรเงี้ย แต่ทางมันเริ่มแปลกๆนะ ผมจะแบบวิ่งปล่อยไหลเลยอ่ะ มันเป็นแบบนักรบเลยอ่ะ โอเคนะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังลงมานะ ยังไม่เจออะไรนะทุกคน ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ไปกันต่อนะ ไปเรื่อยๆนะทุกคน เริ่มน่ากลัวแล้วนะทุกคน ผมว่าผมมาเริ่มลึกแล้วนะ ไปแบบน่าจะกลับไม่ได้แล้วมั้ง แบบ น่าจะได้อยู่นะ ไปเรื่อยๆ ไปกันต่อนะ ถ้าเจอ secret เนี่ยฝากบอกทีเด็ดให้ผมด้วยนะ ผมโคตรชอบเลยรุ่น Limited Edition เนี่ยสาวๆอ่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะ นั่นไงผมเจอเหมือนผมเจอแล้วครับ เจอ The Hulk นะทุกคน ตอนนี้เจอ The Hulk นะ เทดดี้ก่อน เจอตัวอะไรเมื่อกี้มันผมเห็นทุกคนเห็นไหม ผมเห็นนะทุกคน อุ้ยอ้าว พี่อย่าทำหนูนะคะ อย่าทำหนูนะคะ พี่คะ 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 หนูตาย เย้ ผมตายแล้วเว้ยทุกคน โอ้โห ผมโดนลักพาตัวนะทุกคน โอ้โห ตัวมันกล้ามแน่นนะครับ ตาย ผมโดนลักพาตัวไงครับทุกคน ผมตายเลยนะ เอาเรื่อง
2,000 years later.
แล้วผมกลับมาแก้ตัวครั้งที่3นะทุกคน รอบแรกผมก็ตกตายนะ รอบที่2ก็โดนลักพาตัวโดย พวกแบบรุ่นใหญ่กล้ามโตไล่ จับลักพาตัวไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับทุกคน ตัวแตกเลยไม่เหลือเลยนะ ผมต้องเอาจริงแล้ว ผมนอนก่อนนะ ไอ้พวกนี้แม่งโหดนะทุกคน เอาเรื่องนะเพื่อนๆ ลุกเลยนะทุกคน เดี๋ยวขอมาส่องคนหล่ออีกสักนิดหนึ่งก่อนไปนะ จุ๊บจุ๊บนะมั่ว ไปกันต่อนะเพื่อนๆ รอบนี้ผมจะไม่ตายแล้ว ผมจะเอาจริงแล้วทุกคน ผมยังไม่ได้คลิปกลับมาเลยนะ ผมพีชีพทุกรอบเลย โดนอะไรทุกรอบเลยไม่รู้นะทุกคน ผมต้องเอาจริงแล้วรอบเนี้ย ไปเลยนะเพื่อนๆ อ๋อยังไม่ไปอีกเหรอ ไปเลยนะทุกคน Let's go แต่ผมใส่สุดไงรอบเนี้ยทุกคน ผมกลับมาที่นี่แล้วนะครับ ครั้งที่3นะ ตอนนี้ไม่มีไฟฉายนะ มีแต่กล้อง GoPro นะทุกคน ใช่บอกวะ ใช่ GoPro บอกวะ ไม่รู้นะ มั่วไปก่อนนะ ใครว่าผมไม่เป็นไรนะ ผมมั่วไปก่อนนะทุกคน ขอใส่สุดก่อนตายนะ ก่อนจะจบคลิปนะ นี่คือรอบสุดท้ายของเราแล้วนะ เหมือนแบบแปลกอะไรแปลกๆนะแถวเนี้ย เริ่มมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวนะ ตรงนี้เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคน อะไรเนี่ย ศีรษะใครหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย โอ้ มันคือศีรษะใครเนี่ย อ้าว ไอ้เพื่อนรัก ไอ้เป้นี่ว่ะ อันนี้เป้เพื่อนผมนะ มันเคยลงมาก่อนแล้วเนี่ย แล้วมันก็พีชีพนะ ผมว่าน่าจะมี อุ้ย นั่นไงครับ มันมาจากตัวนี้มาจาก Attack on Titan นะ สัตว์เลี้ยงผมเอง อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเอ้ย กลายเป็นไททันหรือเปล่าเนี่ย จะได้กลายเป็นไททันแล้วไหมเนี่ย โอ้ พาไปไหนเนี่ย โอ้โห แล้วผมได้กลายเป็นไททันไหมเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรเนี่ย ไอตัวเนี้ย โอ้ย เฮ้ย ผมอยากเป็นไททันนะครับ โอ้ย ตามต้องหนีครับ เราต้องหนีนะ ก่อนหนีเราต้อง test ดีก่อนนะ test ดีก่อนนะ test ดีหล่อหล่อไหมทุกคน หล่อจัดเลยนะ หล่อจัด อุ้ยอุ้ย เอ้า โดนอีกแล้วครับ โอ้โห โดนเข้าหลังนะ ใครเข้าหลังผมเนี่ย เพื่อนๆ โดนอีกแล้วนะ โอ้โห รำคาญว่ะ เฮ้ย ผมจะต้องไม่ตายนะเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย อะไรข้างๆ อะไรกัดผมเนี่ย โอ้โห ผมตายแล้วเนี่ย โอ้โห ตาย คนได้ยินคำว่าเข้ามา ผมติดอยู่ในตัวมันแล้วเนี่ย เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที และตอนนี้ผมโดนลากไปไหนอีกแล้วไม่รู้นะครับทุกคน ตาย กูไม่รอดแล้วเนี่ย กูตาย พากูมาจังเลย ไอ้อ้วนนี่ มึงไปไกลๆเลยนะ อย่าให้กูเห็นหน้าอีกนะเว้ย มึงดีดอะไร กูใกล้ตายแล้วเนี่ย โอ้โห เต็มระบบเลย กล้องก็พังแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วโอ้โห เจอตัวอะไรอีกเนี่ยครับทุกคน ไฟฉายก็ไม่มีนะ ตอนนี้มันเหมือนหอยมากเลยเนี่ย มันตามผมติดเลยเนี่ยทุกคน ผมไม่รอดแน่เลย แถวนี้เริ่มโหดแล้วนะ ผมเริ่มแบบโอ้โหนี่อีกแล้วนะ ไอ้อ้วนนี่อีกแล้วนะ ไอ้ที่มันอะไรวะ แต่มีหน้าหมดนะ แต่มีหน้าหมดนะเพื่อนๆ แม่งมาอีกแล้ว มันตามผมมาทุกที่เลยนะ เริ่มรำคาญแล้ว ขอหนีก่อน เจอยานแล้วนะ ทุกคนเรารอดแล้วนะ เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะ นอกจากภาพเทสดีสุดหล่อของผมนะ อ้าวเรื่อง คนนะ ฟังไว้นะ อยากจะบอกไว้เลยนะ เกมแม่งเอาเรื่องเหรอเกมเนี้ย ก็ขอจบคลิปนะทุกคน จบคลิปเท่านี้นะเพื่อนๆ เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วนะทุกคน เจอตัวอะไรเข้าไปเนี่ย มันแบบ พลังไททันก็ไม่ได้นะ แถมโดนไล่ฆ่าเกือบตายอีกนะเพื่อนๆ โคตรทรหดรันทดเลย แต่ตอนนี้เราขอดูคลิปตัวเองก่อนนะ โยนเลยนะทุกคน คลิปกล้องไปไหน เอากล้องอยู่นี่ เอาโยนเลยนะเพื่อนๆ จัดไปวัยรุ่น ไปกันต่อนะเพื่อนๆ นี่นะ และผมอะ เลิกแบบเหนื่อยแล้วไง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ เจอกันคลิปต่อไปนะ และผมทำคลิปครั้งแรกนะ อย่าเพิ่งว่ากันเลยว่า แต่บอกได้นะว่าผิดตรงไหนบ้างนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ช่องไอ้บังตาเหลือกอ่ะ